น่าสนใจนะครับ แต่ว่าเมื่อมองมาสู่มิติของมวยไทยอาชีพ มวยไทยอาชีพเนี่ยอย่าลืมนะครับ มวยไทยอาชีพเนี่ยมันคือกีฬานะครับ และสิ่งสำคัญที่สุด มวยไทยเนี่ยอาชีพเนี่ยทำให้คนไม่หลงลืมศิลปะมวยไทยโบราณ อันนี้เราปฏิเสธไม่ได้นะ ถ้าไม่มีมวยไทยอาชีพ มวยไทยโบราณคนก็จะไม่รู้จัก เหมือนตะวันเนี่ยวัยรุ่นน้องๆ FC เนี่ยเข้ามารู้จักมวยไทยผ่านอะไรครับ ก็จากไอดอลใช่ไหม พวกพี่บัวขาว แสนชัย รถถังอะไรที่เราชอบ มันก็ทำให้เราอยากจะศึกษานะครับ แต่ศิลปะมวยไทยโบราณจริงๆ มันอยู่ที่จริตของคนที่ฝึก บางคนอาจจะเห็นคือความสวยงาม มันมีวิธีขนบธรรมเนียม วิธีคิดนะครับ แต่มวยไทยปัจจุบันก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งที่มีความแข็งแกร่งดุดัน เพราะว่าเราเมื่อมีการแข่งขันมันต้องเอาหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาเกี่ยวข้อง สังเกตว่าการฝึกในปัจจุบันอาจารย์ก็ไม่ปฏิเสธนะครับว่าการฝึกมวยในปัจจุบันดีกว่าในโบราณ เพราะอะไรครับ สมัยโบราณมันไม่มีอุปกรณ์ มันไม่สามารถที่จะมาเตะเป้าหรือใส่นวมแล้วซ้อมเล่นเชิงกันได้ เพราะโบราณ